สวัสดีพี่น้องครับต้อมโป่งล่างมูนมังอีสาน Channel มื้อนี้ผมสิมาซอยแก้ปัญหาการดีดพิณบ่ทันจังหวะ พร้อมแล้วไปกันเลยครับ สวัสดีครับพี่น้องครับต้อมโป่งล่างมูนมังอีสาน Channel มื้อนี้ก็มาพบพ้อพี่น้องนะครับหยิบยกเอาเทคนิคดีๆมาฝากมาต้อนพี่น้องคือเก่าแหละครับผมมื้อนี้ ผมสิพาพี่น้องมาแก้ปัญหาการเล่นบ่ทันจังหวะนะครับโดยเฉพาะ ท่านที่เป็นสวสูงวัยและกับมือพิณฝึกใหม่ทั้งหลายนะครับเล่นจังไดก็บ่ทันอาจารย์เอ้ยว่าซั่นนะครับ เล่นยังไงก็ไม่ทันจังหวะนะครับจังหวะมันแล่นออกหน้าแล้วนะครับผมพิณยังอยู่หม่องเก่าอยู่นะครับผม เรามีวิธีแก้ไขอยู่2อย่างนะครับ1ก็คือฝึกให้คล่องนะครับฝึกให้คล่อง เล่นให้คล่องเล่นพอเราคล่องปั๊บเนี่ยค่อยมาเข้าจังหวะ จำได้จำรถได้แล้วก็มาเข้าจังหวะอันนี้แก้ไขได้เลยครับอันที่2เขาก็ลดจังหวะเอานะครับ การลดจังหวะ ของซาวซ้อมพิณใน YouTube นะครับลดหรือว่าเพิ่มความเร็วในจังหวะซ้อมพิณ นะครับตาม YouTube นะครับได้ทุกอย่างเลยครับทั้งเพลงทั้งซาวซ้อมพิณนะครับ ก่อนที่จะเรียนรู้กันอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้เด้อครับพี่น้องครับเพราะเป็นกำลังแรงใจในการคลิปต่อๆไปครับพี่น้องกดไลค์แล้วก็ไปกันเลยครับเชิญครับ พี่น้องเปิดหน้า YouTube ขึ้นมานะครับเปิดหน้า YouTube ขึ้นมาจะเป็นโทรศัพท์หรือว่า โน้ตบุ๊กหรือว่า คอม ก็ได้หมดนะครับ เมื่อเปิดขึ้นมาปั๊บนะครับพี่น้องลองกดเล่นมึง กดเล่นดูนะครับ แบบนี้คือ มันเร็วไปใช่ไหมครับ เรามา ลดความเร็วตรงนี้นะครับ เราเอา ไปสัมผัสตรงนี้ไปจิ้มตรงนี้ครับ ตรงตั้งค่า ฟันเฟืองนะครับ เอามาเข้าตรงฟันเฟือง กดลงไป1ครั้งนี่มันสีบวกขึ้นมาเลยครับ เห็นไหมครับ เห็นว่า มีระดับเสียงคุณภาพต่างๆนะครับผมแล้วก็ ความเร็วในการเล่นเห็นไหมครับนี่ครับ นี่ครับ ความเร็วในการเล่น เฮาเข้าไปเลยครับ หนึ่ง มันจะเป็น นี่ให้เฮากำหนดเอง หรือว่า เมื่อกี้นี่ความเร็วปกติใช่ไหมครับ เราลองลดมา 0.75 นี่ ลดแล้ว เลือกไปกดเล่นใหม่ ปั๊บ เห็นไหมครับ อันนี้ช้าเด้ครับพี่น้อง ถ้าเกิดยังบ่ทันอีก เขาก็ลดอีกครับพี่น้องครับ เข้าหม่องเก่านี่แหละครับ เข้าที่เดิมคือความเร็วในการเล่น เสร็จปั๊บ เรามาเข้า 0.5 ดู นี่ ครับ นี่ก็ช้าเอาละ ช้าคักบัดนี้ครับ ถ้าเกิดว่าพอเราเล่นได้ปั๊บ หรือมันช้าเกิน เรามาลองปกติดู มาคลิกตรงปกติ อันนี้ความเร็วปกติ หรือว่าเราเล่นเก่งละ อยากเพิ่มความเร็วมากกว่าเดิม มาคลิก 1.25 นะครับ อันนี้มันก็แล่นแล้วครับ จังหวะเร็วกว่าเดิมละ ส่วนใหญ่ 0.5 ก็ลดลงมา 0 ตัวนี้นะครับ 0.75 ก็คือช้ากว่าปกตินิดนึง 0.5 นี่คือช้า 0.25 คือช้ามากครับ ช้าแฮงอีหลี ก็ประมาณนี้ครับ เฮาก็ฝึกได้เลยครับ ตาม YouTube เลยนะครับ ว่าอาจารย์เฮ็ดซาวด์ช้าๆ มาให้แหน่ โอ้ย จริงๆ แล้วซาวด์ใน YouTube มันหลายครับ แล้วก็เฮาสามารถเพิ่มลดความเร็วได้ โดยใช้เทคนิคแบบเมื่อกี้ที่ผมแนะนำนะครับผม โอเคครับ บ่ยากแม่นบ่ครับพี่น้อง ง่ายๆ เนาะ เทคนิคหมู่นี้ มีคอมมีหยังก็สิเอามาแบ่งปัน มีเทคนิคดีเอามาแบ่งปัน โดยเฉพาะพี่น้องที่เป็น สว สูงวัยนะครับ โอ้ มันคือเร็วแท้ เล่นบ่ทัน ฝึกไปฝึกมาแล้วมันก็ท้อเนาะ ก็เลยว่า เอ๊ะ ลองใช้วิธีการนี้เบิ่งนะครับ ให้ผมเฮ็ดจังหวะช้าๆ ให้ <laughs> เฮ็ดไว้อยู่ครับ เฮ็ดจังหวะช้าๆ อยู่ แต่ว่าช้าๆ แฮงๆ นี่มันบ่ได้เฮ็ดครับ มันใช้วิธีการลดความเร็วในการเล่น ใช้ได้ทั้งโทรศัพท์มือถือ แล้วก็คอมตั้งโต๊ะ หรือว่าโน้ตบุ๊กต่างๆ iPad ต่างๆ ใช้ได้ด้วยกันหมดเลยครับ ก่อนจากกันให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจน จกส่งได้พ้อแต่เงิน โชคดี สวัสดีครับ